สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพฤษภ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้ว่าด้วยผลของดาวเสาร์และดาวมฤตยูที่จะมีการย้ายราศีในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ ว่าจะมีผลดีอะไรบ้าง และมีเรื่องอะไรที่จะต้องระวัง สำหรับคนลัคนาราศีพฤษภ ปี 66 เป็นปีที่ดีนะคะ มีโชคลาภความสำเร็จที่ดี มีโอกาสพลิกเกม มีโอกาสสร้างความเติบโตก้าวหน้าให้กับตัวเอง ให้กับหน้าที่การงานของตัวเอง มีโอกาสดีให้เก็บเกี่ยวเยอะมาก ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไป ดาวเสาร์เจ้าเรือนสุภะ เจ้าเรือนแห่งโชคลาภความสำเร็จ ย้ายไปอยู่ในภพกัมมะ ที่เป็นภพของการงาน และดาวเสาร์จะย้ายรอบละ2 ปีนะคะ 2 ปีต่อจากนี้ คนลัคนาราศีพฤษภเตรียมลุยให้เต็มที่ได้เลยนะคะ เพราะว่า 2 ปีต่อจากนี้จะเป็นปีทองของการสร้างความเติบโตก้าวหน้าทางการงาน เป็นช่วงเวลาของการก่อร่างสร้างตัว สร้างความมั่นคง มีโอกาสดีให้คุณบุกเบิก ริเริ่มงานใหม่ โครงการใหม่ มีโอกาสดีในการลงทุน เป็นช่วงเวลาที่การงานก้าวหน้า มีชื่อเสียง มีผลสำเร็จที่ดี ขอให้เร่งมือทำงานให้เต็มที่ได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินซื้อขายให้เช่าเป็นนายหน้า ทำอาชีพเกษตรกรรม ขายผลผลิตจากที่ดินจากการเกษตร การก่อสร้าง อุตสาหกรรม การผลิตต่างๆ วัสดุก่อสร้าง เตรียมตัวขยายงานได้เลย 2 ปีนี้การงานเติบโตก้าวหน้าเป็นอย่างดีแน่นอน ในส่วนของดาวมฤตยูที่จะเดินหน้ากลับเข้ามาทับลัคนาอีกครั้ง และจะเป็นการเดินหน้าแบบเต็มที่ไม่มีถอยหลังกลับอีกแล้ว ในเมื่อกลางปีที่แล้วมีการย้ายแบบชิมลางไปแล้วรอบนึง หลังจากรอบนี้ที่ดาวมฤตยูย้ายกลับมา คนลัคนาราศีพฤษภน่าจะพอมองออกแล้วว่ามีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ้าง ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวของความเปลี่ยนแปลงนะคะ บางครั้งก็เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันพลิกขั้ว เป็นดาวของสิ่งใหม่ๆ แปลกๆ ความลี้ลับลึกลับ เป็นดาวของความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด ให้ผลอย่างรวดเร็วและรุนแรง มาจรมาทับลัคนาก็จะนำพาความเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณด้วย และบางครั้งก็ออกจากกระทันหันตั้งตัวไม่ทันอยู่บ้าง ปี 66 นี้อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะความเปลี่ยนแปลงนี่แหละที่จะนำพาชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้ ก้าวหน้าขึ้นได้ ถ้าคุณหาตัวเองเจอและเริ่มต้นปรับปรุงชีวิต เดินหน้าทำตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ ตั้งเป้าให้สูงเข้าไว้ แล้วเดินหน้าทำไปให้เต็มที่ ชีวิตของคุณก็มีแต่จะดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ ปี 66 นี้สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังมีโอกาสสำเร็จสมหวังดังใจนะคะ มีโอกาสที่คุณเก็บเกี่ยวเยอะมาก แต่ก็ต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนด้วย เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต สิ่งดีๆต่างๆ ถึงจะตามเข้ามา ช่วงมีนาเมษาเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสยังจรอยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งเกษตร จัดเป็นช่วงที่ดวงโชคลาภเด่นมาก ขอให้เร่งมือทำงาน วางแผนงาน วางรากฐานการงานให้ดี เร่งมือทำงานสร้างเหตุแห่งรายได้ให้มาก ถ้ามีงานอะไรที่จะต้องติดต่อขออนุมัติ ต้องประสานงาน ต้องทำสัญญา ขอให้รีบจัดการให้เสร็จก่อน 19 เมษายนนี้นะคะ เพราะเป็นช่วงที่โชคลาภเด่น ดวงผู้ประถมภ์ก็ดีมาก ติดต่อคุยงานอะไรจะราบรื่นกว่า พองานเข้ามาอยู่ในมือเป็นที่แน่นอนแล้ว หลังจากนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาลุยงานให้เต็มที่ ผลสำเร็จผลตอบแทนที่ได้ คุ้มค่าแน่นอน พูดถึงเรื่องดีกันไปแล้ว จะไม่พูดถึงเรื่องที่จะต้องระวังก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ดาวเสาร์เป็นโหราใหญ่ในด้านโทษทุกข์ อย่างที่ในตำราโหราศาสตร์ท่านว่า โทษทุกข์ทายเสาร์ เวลามาให้คุณมาสร้างประโยชน์ก็ให้มาเยอะนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้มาเปล่าๆ ต้องมีค่าตอบแทนด้วย ดาวเสาร์เป็นนักแบก การที่งานจะดีจะมั่นคงได้ ก็จะมาพร้อมกับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น ต้องอาศัยความอดทนมุ่งมั่นตั้งใจ ในการที่จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย หรือการงานอาจจะมีโจทย์ยากเข้ามาท้าทายคุณทดสอบคุณอยู่เรื่อยๆ และดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ ยังไงก็อย่าลืมระวังฟืนไฟระวังไฟไหม้กันเอาไว้บ้าง ส่วนดาวมฤตยู ครูโหรท่านว่าเป็นดาวของภัยอาเพศ ในเมื่อจรมาทับลัคนา ก็ขอให้ระวังจะมีเรื่องมาให้ตกอกตกใจ มีปัญหามีเรื่องกระทันหันเข้ามาให้รับมือกันบ้าง แล้วก็ขอให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุไว้บ้าง ปี 66 นี้เศรษฐกิจโลกยังไม่นิ่ง อุบัติเหตุที่ว่าก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุทางการเงินได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุที่กระทบถึงการเงินของคุณก็ได้ ดังนั้นถ้าจะให้ดีในเรื่องของการเงินก็ขอให้วางแผนให้รอบคอบรัดกุม บริหารการเงินบริหารความเสี่ยงให้ดี เน้นความชัวร์เน้นความมั่นคงเอาไว้ก่อน จะดีที่สุดเลยล่ะค่ะ ปี 66 นี้คนลัคนาราศีพฤษภอยากโตต้องลุยนะคะ อยากได้อะไรต้องลงมือทำ หลังจากวันที่ 19 เมษายน ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปรับตำแหน่งราชาโชคในภพวินาศ คอยดันอยู่ด้านหลังของลัคนา ในด้านผู้ประถมภ์ยังคงมีอยู่ แต่จะมาในรูปของทัพหลัง มาเป็นกองหลัง เป็นกอง support ให้คุณมากกว่า 2 ปีต่อจากนี้ บทบาทของคนลัคนาราศีพฤษภต้องเล่นเป็นกองหน้ากล้าลุยนะคะ แล้วจะมีโชคลาภความสำเร็จที่ดี สิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง สิ่งที่ตั้งใจ จะสำเร็จสมดังใจหมายค่ะ ปี 66 นี้ก็ขอให้คนลัคนาราศีพฤษภมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่ง ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ